สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีสายุทธไฟสุขนะครับผมชื่อเล่นชื่อโจ้นะครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4บางไทรนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ หมดครับผม การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของ ผมนะครับก็คือพืชผักสวนครัวรั้วกินได้เป็นตู้เย็นของบ้านและก็เป็นของหมู่บ้านด้วยก็อย่างเช่นเหมือนกับมีงานขาดอะไรก็มาเอาที่นี่ได้ครับเพราะว่าผมปลูกทุกอย่างไม่ว่าขิงข่าตะไคร้ ใบมะกรูดมะนาวแม้แต่เป็นพืชที่หายากที่มองข้ามแต่สามารถกินได้ผมว่าน่าจะมีประมาณเกือบ40 กว่าชนิดนะครับ รอบบ้านเนี่ยครับมีเครื่องปรุงอาหารเหมือนกับตู้เย็นของบ้านแต่ว่าตู้เย็นผมใหญ่นิดนึงมีทุกอย่างครับสามารถหยิบจับได้โดยที่ว่าอยากทำมาพริกขิงข่าตะไคร้เนี่ยไม่ต้องซื้อมีความสุขครับมีความสุข ก็เหมือนผมเนี่ยเป็น YSF นะครับ เราจะมีเครือข่ายตลาดมีพี่น้อง คอยช่วย อย่างเช่นมีการออกบูธ การเสนอสินค้าตลาดนัดมีออนไลน์แต่ที่มีประโยชน์มากคือ 1 ชาวบ้านถามว่าปลูกผักกับอะไรบอกว่าปลูกแบบปลอดภัยทำยังไงไม่มีปุ๋ยเคมีได้มาสอบถามเกี่ยวกับเคล็ดลับที่ไม่ลับบางอย่างเช่นการปลูกผัก การเลี้ยงไส้เดือนได้อะไร เลี้ยงปลายังไง ให้มีรายได้ครับผมจากผลผลิตทางการเกษตรที่มีอยู่เดิมให้ มีเพิ่มขึ้นได้มีเครือข่ายครับผมและก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆที่เป็นเคล็ดลับแต่ไม่ลับปรึกษากันได้ครับผม มีอยู่ทั้งหมด 6 ฐานครับก็มีฐานแรกก็เป็นปุ๋ยหมักน้ำหมักแล้วก็ ฐานเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็มีฐานเลี้ยงปลาฐานปลูกผักปลอดภัยแปรรูปผลิตภัณฑ์ เป็นปลาเปรี้ยวป้าทิพย์ ผู้นำต้องทำก่อนนะครับ ในความคิดของผมก็คือ 1 ถ้าเราทำเป็นตัวอย่างให้ชาวบ้านดูก่อนชาวบ้านก็จะได้ทำตามและก็ความปลอดภัยในครัวเรือนอย่างเช่นอาหารที่กินเข้าไปครับจะได้ส่งไปถึงชาวบ้านลูกๆหลานๆอายุของชาวบ้านและคนในครอบครัวเนี่ยเป็นยาที่ดีที่สุดแล้วครับ